ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นจี้จากอีเวนต์นี้นะครับ เป็นจี้ที่กลับมาเลหลังครั้งที่2 เป็นจี้ที่น่าสนใจในอีเวนต์นี้เลยนะครับทุกคน แต่เสียใจด้วยนะ อีเวนต์นี้ต้องใช้เงินเพื่อเติมเอาเวอร์ชัน Dark ซึ่งจี้ที่ผมจะเล่นกันตามหน้าปกเลย Dark พืช monster นะ ความสามารถของมันเมื่อก่อสร้าง อาคาร3หลังเนาะ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน อันนี้จะให้มา 80 เลยนะ แล้วก็หลัง 2 turn จะลดเหลือ ลด 50 เหลือ 30 ก็ ในภายใน 2 turn มันเราแบบฆ่าเขาได้อยู่แล้ว คิดว่านะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส 80% ล็อกค่าผ่านทาง 2 4 8 เนาะ ให้มา 80 เลย แล้วก็ 75 สลายการ์ดนางฟ้าในพื้นที่ของฉัน ไอในพื้นที่ของฉันนี่ก็คือพวก อาคารไอพวกแบบเมืองธรรมดาหรือแลนด์มาร์ค สลายหมดอะไม่สน คือตัดการ์ดนั่นแหละ มาเลย อันนี้ผมมาเล่นกับเซรีน่านะ เซเลน่า เพราะว่า ตัวนี้มันแบบน่าจะ work สุดแล้ว ไม่ใช่ work สุดดิ มันเล่นกับตัวอะไรก็ได้ สไปก้า ออโรรา หรือนาริ ได้หมด <coughs> มา เจอกับ โอ้โห โมเสส แต่เราได้ทอยเป็นคนที่2ไง ไอตัวนี้ฆ่าได้ต้องฆ่านะ ผมว่า อาจจะต้องใช้ land ผุด เดี๋ยวจะโชว์สร้าง land ให้ดูสัก จะดูเชิงเขาก่อน <coughs> อ่ะ ทำไมเปอร์เซ็นต์ land ผุดเราไม่ออกอ่ะ ออกอยู่ อ่ะมา เขาจะไปไหน ถ้าไปตรงนั้นใช่ปะ โห แลนไปผุดอะไรตรงนั้นน่ะ อ้าว ไม่ใช่โมเสสเหรอ โอ้โห โอ้โห หน้าหลังไม่ออกนะทุกคน มันผมมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้เพื่อลุ้นเหาะ ชาโร่ด้วย ได้ห่อไหม เหมือนจะไม่ได้ห่อนะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นเราโชว์ให้ดูเลยว่า เป็นเรานี่มันออก 80% มันออก นี่ มาตรงนี้เลย นี่ไง โอ้แต่พื้นที่ไม่ออกว่ะ เวรกรรม 80% พื้นที่ไม่ออก กลับมาอีก ดูอีก ไม่ใช่โมเสสหรอ มันคือตัวอะไรเนี่ย เทิร์นมาอีกอะ จะกลับเหรอไม่กลับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหเวรกรรม งั้นผม3เลยแล้วกันโอ้โห3ออก5จะบ้าตายผมว่าจะนี่ไง
สร้างแลนด์
แล้วได้อะไร ได้อะไรก่อน แต่เมื่อกี้สร้างนะผมว่าสร้างนะ ถ้าไม่ติดเล่นก็อาจจะ ฆ่าเขาตายไปนานแล้วเมื่อกี้ถ้าทอย7อ่ะแล้วไปลงเมืองเดี๋ยวผมอยากสร้างให้ดูไง เป็นการรีวิวนั่นเอง ผมจะไม่รู้เลยมันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ สุสาคร โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแบบนี้ โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน
กันนะใช้การป้องกัน
อุตส่าห์อยู่ในไอ้ที่เกาะลอยฟ้านะแต่โดนสาปนะ มันเราไม่มีกันเอฟเฟกต์อันตรายหรอ60เหมือนจะไม่มีว่ะ
3
งานงอกงานงอก
พื้นที่พิเศษ
ยัง ได้อยู่ ยังได้อยู่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยไม่ได้ดิ <coughs> มันจะระเบิดอีกครั้งใช่ปะ นั่นไง
ไม่นะ
<laughs> ไอ้บ้าเอ๋ย ขอแก้มือขอแก้มือ คือถ้าทอย7แล้วกลับเมืองไปฆ่ามันก็ตายแล้วแต่ว่าผมอยากจะทอย3เพื่อแบบ ห่อไปสร้างเมืองไง หรือว่าเป็นการ รีวิวไปแล้วกันนะ ว่าเป็นมันออกง่าย80อะ ไม่ออกได้ไงอะไม่ออกนี่เคืองอะเอาจริง โอ้โหแต่เมื่อกี้ไม่น่าตายเลยเอาจริง เอามา อีกตาอีกตา ผมบอกเลย มารีวิวเน้นๆอ่ะโหเจอตัวนี้อีกแล้ว
ได้เล่นก่อน
แต่ผมเหมือนจะมีกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่นะ
คนที่สอง
เพราะว่าตาก่อนหน้านี้เจอนาริมัน สาบอันนี้ผมไม่เข้าอ่ะ นี่ไง
สร้างแลนด์มาร์ค
60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ย มีอยู่
12
แล้วแบบเป็นใจให้ได้แบบรีวิวมากอ่ะได้ทอยคน2อ่ะ มา คือผมเอาเซตจี้นี้มาด้วยนะ อันนี้จะเป็นแลนผุด เหาะ แล้วก็มีกันขังคุก อันนี้มีจี้ฟรี มีเป็นหมวกบัตรเชิญเนาะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราพืชมอนเตอร์ อันนี้ไบเกอร์เวอร์ชันแรก เอามา แลนผุดนะ แลนผุดตรงนั้นน่ะ <coughs> คือไปตรงไหนก็ไม่รอด ผมบอกเลย ไม่รอดแน่นอน บ่รอด บ่รอด แล้วตามเมื่อกี้ไอ้ไบเกอร์เราไม่ออกเลยนะ ทำไมมาตรงนี้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ เรียบร้อย ผมบอกเลย แค่นั้นแหละ 102
2
ปึ๊บ นี่ไง ออกไปหนึ่งที
โปรดเลือกพื้นที่
ดูดไป กลับมา ปึ๊บ เขามีการขโมยมาเบิลนะ อันตรายอยู่ แล้วเราไม่กลับเมืองตัวเองด้วยนะ นี่มา กลับมา ปึ๊บ นี่ไง ลำระบำชาวเกาะ
ตาฉันแล้ว
แล้วผมไม่กลับเมืองด้วยนะ ผมจะ คอยไปสร้าง
2 กดพื้นที่พิเศษ
คอยไปสร้างเนี่ยนะ นี่มา อุ้ยแล้วขโมย เขาน่าจะล้มหนีเลยนะ ถ้าเป็นผมผมล้มหนี ไม่ล้มหนีผมก็สร้าง นี่ไง คอมโบกันจัดๆอ่ะ คือแบบ 80% มันหวังผลได้อยู่นะ ถึงบางทีมันจะไม่ออก <laughs> บางทีมันก็จะไม่ออกก็ตามนะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครที่ชอบ ก็อีเวนต์นี้ก็หาได้ผมแนะนำเลย จี้พืชมอนเตอร์ ก็เอามาเล่นได้อะ เพราะว่ามัน ไม่ว่ายุคสมัยไหนมันก็ต้องใช้แป้นนะ ไม่ว่าในอนาคตมันก็ต้องมีแป้น ซึ่งแป้นนี้มันให้มา 80% ตอบโจทย์มาก อาจจะเล่นได้ยาวๆก็ได้นะ แป้นเนี้ย โอเค ไปละ